ได้ครบ แปด ทีม สรุปวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า คว้าสิทธิ์ลุยรอบสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จบการแข่งขันในรอบแรก เป็นที่เรียบร้อย หลังแข่งขันกันครบทั้ง สาม สัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน ลบสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจากทุกทีมแข่งขันกันครบ สิบสอง เกมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้คัดเอา แปด อันดับแรกที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งปรากฏว่าแชมป์เก่า อิตาลีทำสถิติชนะรวด สิบสอง นัดเก็บไป สามสิบสาม คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง ขณะที่อันดับสองบราซิลมี สามสิบเอ็ด คะแนนและอันดับสามญี่ปุ่นมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน สำหรับทีมที่ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์จะประกอบด้วยอิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ เจ้าภาพ จีน ตุรกี เยอรมนีและสหรัฐ ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า อันดับหนึ่ง อิตาลีชนะ สิบสอง แพ้ ศูนย์ นัด สามสิบสาม คะแนน อันดับสอง บราซิลชนะ สิบเอ็ด แพ้ หนึ่ง นัด สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับสาม ญี่ปุ่นชนะ เก้า แพ้ สาม นัด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่ โปแลนด์ชนะ เก้า แพ้ สาม นัด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับห้า จีนชนะ เก้า แพ้ สาม นัด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับหก ตุรกีชนะ แปด แพ้ สี่ นัด ยี่สิบสาม คะแนน อันดับเจ็ด เยอรมนีชนะ เจ็ด แพ้ ห้า นัด ยี่สิบสาม คะแนน อันดับแปด สหรัฐชนะ เจ็ด แพ้ ห้า นัด ยี่สิบ คะแนน สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้าย จะแข่งขันกันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด